เป็นยังไงบ้างไปอยู่ในเมืองสบายดีไหม
สบายดีค่ะ กินดีอยู่ดี ผมจะบอกให้พี่นะ ตอนเนี้ยหนูมีบ้าน มีรถอยู่ในเมืองแล้วนะคะ เอ๊ะรู้สึกช่วงเนี้ยบริษัทนะเขาจะรับสมัครตำแหน่งอะไรนะ อ๋อ ยามอ่ะผมว่ามันเหมาะกับพี่ดีนะ
ยี ผมหิวน้ำอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
นี่ไง ร้านนมปั่น คุณลงไปซื้อให้ผมหน่อยนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปซื้อให้นะคะ เอานมชมพูหนึ่งแก้วค่ะ
ได้ครับ เอ้า ยี
พี่ฟู่นี่เองเหรอคะ หนูนึกว่าใคร ก็ว่าแล้วทำไมหน้าคุ้นๆ
ยีไปอยู่ไหนมา หลายปีมานี้ทำไมยีไม่กลับมาเที่ยวบ้านเลย
ทำไมล่ะคะ พี่คิดถึงหนูเหรอ
ใครเหรอยี
อ๋อ เพื่อนสมัยเรียนของหนูเองค่ะ เมื่อก่อนนะเคยแอบชอบหนูด้วยนะคะ
แล้วยีเป็นยังไงบ้างไปอยู่ในเมืองสบายดีไหม
สบายดีค่ะ กินดีอยู่ดี หนูจะบอกให้พี่นะ ตอนเนี้ยหนูมีบ้าน มีรถอยู่ในเมืองแล้วนะคะ เนี่ยหนูแนะนำพี่นะ ไปหางานทำที่ในเมืองดีกว่า ไม่น่าเดี๋ยวหนูฝากงานให้พี่ก็ได้นะ รู้สึกช่วงเนี้ยบริษัทนะเขาจะรับสมัครตำแหน่งอะไรนะ อ๋อ ยามอ่ะผมว่ามันเหมาะกับพี่ดีนะ
พี่คงไม่ไปหรอกยี เพราะอยู่บ้านเราอ่ะ ก็พอหาเลี้ยงตัวเองได้อยู่
หาเลี้ยงตัวเองได้เหรอคะ พี่ดูสิ น้ำปั่นพี่อ่ะขายแก้วละ10 บาท20 บาท เมื่อไหร่พี่จะรวยอ่ะ
ยี อยู่บ้านเราอ่ะ ความสุขที่มันได้มากกว่าเงินทองคือการได้อยู่กับพ่อกับแม่ แล้วก็ได้แบ่งปันให้กับชุมชน
ลุงคะ เอานมชมพูแก้วหนึ่งค่ะ
ได้จ้ะรอแป๊บนึงนะ
ค่ะ
อ่ะ10 บาทจ้า
ขอบคุณค่ะ แล้วหน้าหนูมาใหม่นะคะ
จ้า
พี่คะเอานมแก้วหนึ่งค่ะ
ได้จ้ารอแป๊บนึงนะ
โหดีนะพี่ยังขายราคาเนี้ย ไม่งั้นหนูกับลูกอ่ะคงไม่ได้กินนมราคานี้แล้วอ่ะ
โอเคจ้ะ
ค่ะ
10 บาทนะ
ขอบคุณค่ะ
หลังซื้อใหม่นะ
ได้ค่ะ
พี่ครับเอากาแฟแก้วหนึ่งครับ
ได้นะรอแป๊บนึงนะ
ได้ครับพี่ โอ้พี่ ถ้าไม่มีร้านพี่นะเงินเดือนผมอ่ะคงไม่เหลือเก็บแน่นอนอ่ะ ผมกินกาแฟทุกวันอ่ะพี่
นะยังไงก็สู้ๆ
ขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะ งั้นทอน20นะ
ขอบคุณครับพี่
ขอบใจมากนะ
ไปแล้วนะพี่วันหลังค่อยมาใหม่
อะไรนะ ได้แบ่งปันนั่นเหรอ พี่ดูสภาพพี่ก่อนไหมเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ อย่ามาทำเป็นใจบุญ
เจ้านายครับ เครื่องกาแฟข้างในที่ให้ผมไปดูตอนนี้ใช้ได้ปกติแล้วนะครับ
อะไรนะ เจ้านายเหรอ
ขอบใจมากนะเฉียง
ครับ เอ๊ะนี่มันยียี ลูกพี่โก้กับพี่ส้มใช่ไหมครับ
ใช่เฉียงยังจำได้อยู่เนาะ
โตเป็นสาวแล้วแล้วกลับมาทั้งทีทำไมไม่เข้าไปหาพ่อกับแม่ล่ะ
เอาแล้วพ่อแม่หนูมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ พี่ฟู่คะ พี่ฟู่ช่วยพาหนูไปหาพ่อแม่หนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ที่ยีไปเดี๋ยวพี่พาเข้าไป
ค่ะ พี่ฟู่คะแล้วพ่อแม่หนูอยู่ที่ไหนเหรอคะ
อยู่ข้างในเดี๋ยวพี่พาเข้าไป
ถ้างั้นพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ค่ะพี่
สวัสดีครับเฮียฟู่สวัสดีครับ คุณก้มส้ม ลูกสาวกลับมาแล้ว
พ่อแม่
ยี
พ่อกับแม่มาอยู่นี่ได้ไงคะ
ยียี ลูกสบายดีไหม พ่อกับแม่อะคิดถึงลูกมากๆเลย ลูกไม่กลับมาเยี่ยมบ้านบ้างเลยนะ
ก็กลับมาแล้วไงคะ แม่ยังไม่ได้ตอบหนูเลยว่าพ่อกับแม่มาอยู่นี่ได้ไง
ก็มาทำงานสิ พ่อกับแม่ก็แก่มากแล้วไปทำงานที่ไหนก็ไม่มีคนรับ นี่ยังดีนะที่มีคุณฟู่รับพ่อกับแม่ไว้ทำงาน ถ้าคุณฟู่ไม่รับพ่อแม่ไว้ทำงานเนี่ยแต่ละวัน พ่อแม่ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อข้าวกิน
ใช่ลูก ทรัพย์สมบัติที่แม่มีเป็นที่เป็นอะไรแม่ก็เอาไปขายส่งลูกเรียนจนหมดแล้ว แม่ก็เลยต้องมาทำงานที่นี่
นี่หายไปไหนมาตั้งหลายปีเนี่ย นี่พ่อลืมไปแล้วนะว่ามีลูกสาวอยู่
พ่อ แม่ หนูขอโทษ ที่ไม่ได้ทำ หน้าที่ของลูกเลย หนูขอโทษแม่ พี่ฟู่คะ หนูต้องขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ช่วยดูแลพ่อแม่ของหนู และหนูต้องขอโทษพี่นะคะ ที่พูดจาไม่ดีกับพี่
ไม่เป็นไรหรอก พี่ไม่ใส่ใจอยู่แล้ว ยี การที่เราไปใช้ชีวิตในเมืองอ่ะ ไม่ว่าเราจะได้ดีแค่ไหน หรือลำบากยังไง เราก็ไม่ควรที่จะลืม โดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเรานะ
ค่ะพี่ หนูเข้าใจแล้วค่ะ แม่
ไม่เป็นไรลูก พ่อกับแม่ไม่เคยโกรธลูกเลยป่ะวันนี้เรากลับบ้านกันเนาะเดี๋ยวพ่อกับแม่จะทำกับข้าวอร่อยๆให้ลูกกินนะ ป่ะลูก
พี่ฟูคะ หนูขอบคุณพี่นะคะ หนูลาก่อนนะคะ พ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ครับ
ยียีค่ะ
หมิงครับ
ถิงครับ
โก้ครับ เฉียงครับ เรศครับ
ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
去一杯天上。